ถ้าพูดถึงความลำบาก มันเป็นเพื่อเรามาตั้งแต่เกิดแล้ว บางวันก็แทบไม่มีเงินไปโรงเรียน เดินไปโรงเรียนแต่ละวันเกือบ 3 กิโล เราแทบไม่อยากไปโรงเรียนเลย ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยไปเพื่อใคร
นักเรียนเข้ามาทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียงที่มีในโรงเรียนของเรา
เก็บขยะและไข่ค่ะ
ออมเงินค่ะ
บอกดีเดย์กระสุนไปขายครับ
ตามมือไปหมักครับ
ครูคะใครเป็นคนคิดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงคะ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงคิดโครงการเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการต่างๆ อีกมากมาย แต่ก่อนแหลมตะลุมพุกบ้านเราโดนพายุโซนร้อนแฮเรียตพัดผ่าน ทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหาย ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริให้ก่อตั้งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ขึ้นแทนโรงเรียนเก่าที่พังเสียหายจนกลายมาเป็นโรงเรียนที่พวกเราเรียนในปัจจุบัน
ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปี ไม่เคยเหนื่อย
เก่งจังเลยค่ะ ท่านทรงทำเพื่อคนเป็นล้านคนได้
ต่อไปนี้หนูขอสัญญาว่า หนูจะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี เพื่อพ่อแม่และสังคม และจะน้อมนำคำสอนของในหลวงมาใช้ในชีวิตประจำวัน รอดูการเติบโตของต้นกล้าต้นนี้นะคะ